อ่ะข้อที่สิบสามครับ ข้อที่สิบสามแหมอยากให้มันโทรมาอีกอะเด็กๆนะอยากให้เขาโทรมาอีกจังเลยถ้าใครเรียนข้อที่สิบสองหนูจะได้รู้ว่ามันมีคนโทรมาหาพี่ป๊อปสาม missed call คือโทรมาแบบจึ๊ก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  อยากจะฆ่าจริงๆถ้าโทรมาอีกรอบหนึ่งจะด่าออกอากาศเลยรอบนี้ อ่ะมาดูข้อที่สิบสามเอาเรื่องอายุกันบ้างเอาเรื่องอายุกันบ้างนะครับเรื่องอายุเนี่ยเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เด็กหลายๆคนทำไม่เป็นเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะครับโอเค ปัจจุบัน อืมพี่ป๊อป อายุ แก่ กว่าหนู ห้าเท่าโอ้โหตายแล้วแก่จริงๆพี่ป๊อปแก่กว่าหนูอ่ะห้าเท่าโอ้โห แก่จัง แก่จัง ปัจจุบันนะพี่ป๊อปว่าอายุแก่กว่าหนูห้าเท่า ถ้าอีกสิบปีข้างหน้า พี่ป๊อป แก่กว่าหนู สามเท่า จงหาว่า ปัจจุบัน พี่ป๊อป อายุเท่าไร โอ้โห เดาอายุพี่ป๊อปกันดีกว่านี่ไม่ใช่ความจริงนะไม่ใช่ความจริงนะตั้งมั่วๆตั้งมั่วๆ อ่ะฟัง เราบอกว่าปัจจุบันนะพี่ป๊อปอายุแก่กว่าหนูห้าเท่าโอ้โหตายแล้วพี่ป๊อปแก่มากอายุแก่กว่าหนูตั้งห้าเท่าเริ่มตั้งเลยครับเวลาทำแบบนี้ แนะนำทำแบบนี้ดูนะ ดูนะ ปัจจุบัน โจทย์แบบนี้แนะนำทำแบบนี้มันดีเด็กๆมันดี อ่ะสิ่งที่มีก็คือมีหนู กับมีพี่ป๊อป พี่ป๊อปอะแก่กว่าหนูห้าเท่าโอ้โห เวลาสมมุติตัวแปรสมมุติตัวน้อยน้องๆเราเรียนมาตั้งแต่แรกแล้วนะสมมุติตัวน้อยคือ x พี่ป๊อปแก่กว่าอยู่ห้าเท่าโอ้โหพี่ป๊อปแก่มาก ห้า เอ็กซ์ โอเคป่ะไหวนะ ไหวนะ ถ้าอีกสิบปีข้างหน้า อีกสิบปีข้างหน้าโอ้โห อีกสิบปีข้างหน้าเปิดช่องอีกสิบปี อีกสิบปี ปัจจุบันอะ u อายุ x อีกสิบปี u ก็จะเป็น x บวกสิบจริงไหม จริงไหมอีกสิบปี u ก็ x บวกสิบพี่ป๊อปเหมือนกัน โตขึ้น ห้า เอ็กซ์ บวกสิบ ต่อไป พี่ป๊อปว่าจะแก่กว่าหนูสามเท่า สามเท่าแปลว่าอะไรแปลว่าตัวเนี้ย มันต้องเป็นสามเท่าซึ่งกันและกันเราจึงได้สมการแล้วว่าพี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อป เป็นคือนี่นี่แก่กว่าหนูสามเท่าคือเท่ากับสามคูณอายุหนู โอเคป่ะพี่ป๊อปว่าแก่กว่าแกสามเท่าก็คือพี่ป๊อปอะคือสามคูณอายุแก พี่ป๊อปอายุเท่าไหร่ ห้า x บวกสิบ สามแกอายุเท่าไหร่ นี่ไง x บวกสิบเพราะมันพูดถึงอีกสิบปี นะครับ x บวกสิบ อ่ะแจกสามไปคูณ นะตัวนี้ก็ ห้า x บวกสิบ สามคูณ x เป็น สาม x สามคูณสิบเป็นนี่นะสามคูณ x สาม x สามคูณสิบเป็นสามสิบ แล้วเราสอนแล้วหลักการแก้สมการย้ายตัวน้อยไปหาตัวมาก ห้า x กับ สาม x อุ๊ยสามน้อยกว่าย้ายไป นะครับก็ย้ายไปลบเนาะ เพราะฉะนั้นเจ้าสิบก็ไปอีกข้างหนึ่ง ก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็เป็นสามสิบลบสิบ สอง x เท่ากับสิบนะ ห้า x ลบ สาม x ได้ สอง x สามสิบลบด้วยสิบได้สิบเอ๊ะเออ sorry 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 คิดไปถึงคำตอบสองเออ สอง x เท่ากับยี่สิบ x ออกมาเป็นสิบเอาสองไปหารได้สิบ จริงไหมดู เช็คเลขครับ ตรงนี้สิบ นะครับ ห้าคูณสิบ x คือสิบเนาะ ห้าคูณสิบก็ห้าสิบ ห้าเท่าเออก็จริงพี่ป๊อปแก่ชิบหายเลย อีกสิบปีตัวนี้ยี่สิบตัวนี้หกสิบครับ เห็นไหมเด็กๆว่ายี่สิบกับหกสิบเป็นสามเท่าตามที่โจทย์บอกจริงๆเพราะฉะนั้นแปลว่าทำโจทย์ข้อนี้ถูกนะครับโจทย์ถามว่าเฮ้ยพี่ป๊อปว่าเองอายุเท่าไหร่ล่ะปัจจุบันนะเองอายุเท่าไหร่ก็นี่ไงปัจจุบันอ่ะพี่ป๊อปอายุเท่าไหร่ห้าสิบเพราะฉะนั้นตอบเลยโอ้โหแก่มากพี่ป๊อปปัจจุบัน พี่ป๊อป อายุ ห้าสิบปีโอ้โหโคตรแก่ เป็นลมตายถ้าถ้าปัจจุบันอายุห้าสิบปีเป็นลมตายเด็กๆครับ เป็นลมตายแต่ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าสมมุติว่าแก่แล้วเป็นผู้ทรงความรู้ก็โอเค ก็สอนหนังสือต่อไปพี่ป๊อปนะโอเคประมาณนี้นี่คือโจทย์เกี่ยวกับอายุอ่ะเด็กๆเคลียร์ซะพี่ป๊อปให้พื้นที่ให้เวลา